บทสาธยายเรื่องจักกวัตติสูตร สมบัติอันล้ำค่าของพระราชาและพระอริยเจ้า ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ ห้าร้อยห้า ถึง ห้าร้อยหก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา จักกะวัตติสูตร เป็นพระสูตรที่สองในจักกะวัตติวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าจักกะวัตติ หมายถึง พระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นราชาธิราชปกครองทวีปทั้งสี่ และคำว่ารัตนะ แปลว่า สิ่งที่ให้เกิดความยินดี หรือของมีค่าที่หาได้ยาก พระสูตรนี้เป็นการเปรียบเทียบความยิ่งใหญ่ระหว่าง สมบัติทางโลกของพระเจ้าจักรพรรดิ กับสมบัติทางธรรมของพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยเจ้าทั้งหลาย เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วตรัสอุปมาอุปไมยถึงความบังเกิดขึ้นของรัตนะสองประเภทดังนี้ รัตนะประเภทที่หนึ่งของพระเจ้าจักรพรรดิ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะความปรากฏขึ้นแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ รัตนะเจ็ดประการจึงปรากฏ รัตนะเจ็ดประการเป็นไฉนได้แก่ หนึ่ง จักกะรัตนะ จักแก้ว สอง หัตถิรัตนะ ช้างแก้ว สาม อัสสรัตนะ ม้าแก้ว สี่ มณีรัตนะ แก้วมณี ห้า อิทถีรัตนะ นางแก้ว หก คหปติรัตนะ คหบดีแก้ว หรือขุนคลังแก้ว เจ็ด ปรินายกะรัตนะ ปรินายกะแก้ว หรือขุนพลแก้ว สมบัติเหล่านี้เป็นเครื่องหมายแห่งบุญบารมีและอำนาจวาสนาของพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นจอมราชาในทางโลก รัตนะประเภทที่สองของพระพุทธเจ้า ตถาคตัสสะภิกขเว ปาตุภาวา อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะความปรากฏขึ้นแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สัตตนังโพชฌงคะรัตนานัง ปาตุภาโวโหติ รัตนะคือ โพชฌงค์เจ็ดจึงปรากฏ รัตนะคือ โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ได้แก่ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ สติ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ปัญญา สาม วิริยะสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ความเพียร สี่ ปีติสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ความอิ่มใจ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ความสงบ หก สมาธิสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ความตั้งมั่น เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์รัตนะ รัตนะคือ ความวางเฉย อรรถกถาได้เปรียบเทียบความเหมือนกันของรัตนะทั้งสองหมวดนี้ไว้อย่างน่าทึ่งว่า สติเปรียบเหมือนจักรแก้ว เพราะเป็นผู้นำหน้าเป็นประธานในการบุกเบิกทาง ปัญญาเปรียบเหมือนช้างแก้ว เพราะมีความยิ่งใหญ่ กว้างขวางและมั่นคง ความเพียรเปรียบเหมือนม้าแก้ว เพราะมีความรวดเร็วว่องไวในการเข้าถึงธรรม ปีติเปรียบเหมือนแก้วมณี เพราะให้แสงสว่างขจัดความมืดมน และนำมาซึ่งความยินดี ปัสสัทธิเปรียบเหมือนนางแก้ว เพราะระงับความเร่าร้อน ทำให้กายใจสงบเย็นสบาย สมาธิเปรียบเหมือนขุนคลังแก้ว เพราะรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่ง ไม่ให้ซัดส่าย เหมือนขุนคลังที่รวบรวมทรัพย์ อุเบกขาเปรียบเหมือนขุนพลแก้ว เพราะคอยตรวจตรา ดูแลกิจการงานทางใจให้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย โดยไม่ต้องกังวล หลักธรรมสำคัญ ที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ค่าที่แท้จริงของรัตนะ รัตนะของพระเจ้าจักรพรรดิแม้จะมีค่ามหาศาล แต่ก็เป็นเพียงวัตถุสมบัติ ที่อำนวยความสุขทางกาย และมีวันเสื่อมสลาย แต่โพชฌงค์รัตนะเป็นอริยสมบัติ ที่อำนวยความสุขทางใจ เป็นอมตะ และนำไปสู่ความพ้นทุกข์ถาวร ผู้มีปัญญาย่อมเลือกสะสมอริยสมบัติมากกว่าวัตถุสมบัติ สอง ความยากในการอุบัติ พระเจ้าจักรพรรดินานๆจะอุบัติขึ้นสักครั้ง แต่พระพุทธเจ้านั้นอุบัติขึ้นได้ยากยิ่งกว่านั้น ดังนั้นโพชฌงค์รัตนะจึงเป็นของหาได้ยากที่สุดในโลก หรือทุลพัทัสนะ การที่เราเกิดมาทันยุคที่มีคำสอนเรื่องโพชฌงค์จึงถือว่าเป็นโชคลาภอันมหาศาลยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเสียอีก สาม ความเป็นเจ้าของ สมบัติพระเจ้าจักรพรรดิมีไว้สำหรับผู้มีบุญบารมีมหาศาลเท่านั้น คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ครอบครอง แต่โพชฌงค์เป็นสมบัติสาธารณะ ที่เปิดกว้างให้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ทุกคน ขอเพียงลงมือปฏิบัติด้วยความเพียร เราทุกคนก็มีจักรแก้วคือสติ และแก้วมณีคือปัญญาไว้ครอบครองในดวงใจได้ ขอให้พวกเราทุกคน จงเห็นคุณค่าของรัตนะภายใน คือโพชฌงค์และเร่งขนขวายสร้างสมให้เกิดขึ้นในใจ เพื่อให้ชีวิตของเราร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์ และเป็นบรมสุขตลอดกาลนานเทอญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร